สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลิงหลิงควองค่ะ
ออมกรณ์พัฒน์ค่ะ
วันนี้มางานเปิดตัวเนี่ยทั้งสองสาวรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ
ตั้งแต่มางาน
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเปิดช็อป เป็นช็อปเลโก้ใหม่นะคะ สาขาวันแบงคอกค่ะ รู้สึกว่าวันนี้แฟนๆมา support เยอะมากแล้วหลิงก็รู้สึกว่าทุกคนเหมือนแบบมีความสุขรอช็อปเปิดแล้วก็มาเลือกมาเล่นเลโก้กัน ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทางทีมเลโก้ด้วยนะคะไทยแลนด์มาเชิญหลิงออมมาทำงานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นคนที่โตมากับเลโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คราวที่เราเคยร่วมงานกับเลโก้แล้วรอบหนึ่งก็ต่อหมดไปแล้วที่เอากลับบ้านไปครั้งนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเปิดร้านใหม่อีกที่วันแบงคอกนะคะ ก็อยากให้เลโก้เป็นเหมือนแบบศูนย์รวมความสุขของเด็กๆของทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
อืม อืม
น้องหลิงออมครับแล้วรู้สึกความทรงจำเราต้องมีอยู่แล้วทุกคนนะฮะเห็นว่าทุกคนก็มีความทรงจำกับเลโก้เห็นทั้งสองสาวเลยขอเล่าสักนิดนึงแชร์ประสบการณ์ดีๆ
อืม ส่วนตัวส่วนตัวตอนเด็กๆอ่ะจริงๆพ่อแม่ก็จะชอบซื้อของเล่นให้ให้เล่นส่วนตัวหลิงก็ชอบเป็นคนที่ใช้เวลากับตัวเองหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าลองลงมาจากแบบกินข้าวกับที่บ้านคนมีความสุขบนโต๊ะอาหารก็คงแบบใช้กิจกรรมกับที่บ้านแล้วเลโก้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ที่ครอบครัวเราเป็นเป็นเหมือนเวลาที่เรา enjoy spend time ด้วยกัน เวลาต่อจนถึงเวลาต่อเสร็จก็ยังแบบยังคงมีความสุขที่เห็นมันออกมาอย่างนั้นใช่ค่ะ
ของออมเหรอ น่าจะเป็นแบบตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆจำความได้ไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมไปเล่นแบบโต๊ะเลโก้อ่ะ
อือฮะ
คือเล่นที่บ้านอ่ะ
เออ
เราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เราไม่ได้มีแบบแผ่นรองเหมือนที่ห้างนึกออกไหมเราก็จะแบบไปเล่นที่เซ็นทรัลชิดลมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบเป็นบ่อเลโก้อ่ะที่ที่อยู่บนโต๊ะเอาไม่รู้จะอธิบายยังไง อันนั้นก็คือแบบเหมือน core memory เลยว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบไปเพื่อเล่นเลโก้อะไรประมาณนั้น
จำได้ไหมว่าใช้เวลาต่อนานขนาดไหน
ไม่แต่ถ้าต่ออันใหญ่ๆอ่ะต่อตอนโตคือเพิ่งเอาเซตไอ้นี้ไป Little Night เอ้ยไม่ใช่ Nightmare Before Christmas มันจะเป็นแบบสามชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่อประมาณสองสามอาทิตย์อยู่อ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อทั้งวันนึกออกไหมคะเราก็แบบวันละสองสามชั่วโมงวันละสองสามชั่วโมงก็ต่อไปเป็นอาทิตย์นะคะ
พี่หลิงอะคะมีอะไรแบบชิ้นใหญ่ๆไหม
ต่อ ชิ้นใหญ่ๆหรอ
เหมือนพี่หลิงมีอันเล็กๆเป็นกระถางดอกไม้ปะ
ส่วนมากเป็นดอกไม้
ใช่
หวานนะเรา
<laughs> เป็นดอกไม้ที่แบบว่าเหมือนดอกกุหลาบที่เห็นเลยใช่ใช่ค่ะ
เห็นคนไหนบอกต่อแล้วไม่หลับไม่นอนเลยแล้วผลงานเราจะได้เห็นไหมครับแฟนคลับหลิงหรือออม
นี่เลยน้องออมไม่
ที่ได้ยินมา
จริง
หลับไม่นอนนี้ต้องเป็นน้องออมเลยตอบแบบสนุกมาก
ต่อแบบต่อแล้วหยุดไม่ได้เคยเป็นปะเหมือนแบบต้องรีบทำให้เสร็จอะไรประมาณนั้นนะคะ
เหมือนตั้งตั้งให้ถึงเป้าก่อน
แต่ออมไม่แน่ใช่คือออมไม่แน่ใจว่าออมถ่ายลงหรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วัน
แล้ววันนี้เล็งชุดไหนเป็นพิเศษ
ดิฉันเล็งไว้แล้วไมค์ครับ Enderman แบบ
อืม
เป็นตัวในเกมเลย เดี๋ยวเจอแน่วันนี้
จัดไป
จัดไป
พี่หลิงนะจ๊ะ
อืม มีเกมบอยที่เล็งไว้แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยใช่
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะถ้างั้นฝากให้แบบมาดูมาเที่ยวกันได้เลยค่ะ
อ้าว
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช็อปใหม่เลโก้เปิดแล้ววันนี้นะคะ ที่ One Bangkok ของให้เลือกเยอะมาก confirm จากคนที่เลือกเลโก้มาสาขานี้ของเยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขกับเลโก้ไปในทุกวันเลยนะคะ
อืมก็อยากจะเชิญทุกคน
โอเคเอาเอาพี่หนิงฝากก่อนพี่หนิงฝากไม่ใช่พี่จะบอกว่าพี่หนิงฝากหน่อยพี่จะบอกว่าพี่หนิงฝากหน่อย
ฝากอะไร
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
ขออีกนิดนิดนิดหนึ่งค่ะก็
ขอเล่า moment ดีๆเห็นบอกว่าออมต่อไก่ให้หลิงด้วยอินเวทีขออีกนิดนึงได้ไหมเออแบบ
ครับผม
ให้มันดูขยี้หน่อยได้ไหมเออประเด็นเนี้ยความมิตรภาพนะเออต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะต่อเลโก้เหรอหมายถึงว่าหลิงกับออมต่อเลโก้ด้วยกันเหรอน้องไก่เหรอมันเป็น
ไก่
moment ดีๆที่น้องออมต่อเลโก้ไก่ให้กับหลิงแล้วตอนนี้หลิงก็มีไก่เลโก้ไว้ที่บ้านออมค่ะ
สุดท้ายแล้วปีใหม่จะใกล้จะถึงแล้วฝากให้หลิงออมนะครับอวยพรแฟนคลับแล้วก็เราจะมีอะไร
ใช่ฝากไว้ฝาก
happy ในผลงานของหลิงออมบ้างในปีใหม่
อ๋อปีใหม่เหรอก็ปีนี้ปีใหม่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรามีโอกาสได้เจอกันแล้วก็เอืมนั่นแหละก็อยากจะเชิญชวนทุกคนไทยที่แบบมาเที่ยวที่ไทยก็สามารถมาเก็บจริงๆ
ครับ
LEGO Thailand ก็จะมีเหมือนเขามีจุดเช็คอินด้วยอย่าง
เป็นแลนด์มาร์กในแต่ละสาขา
อย่างใช่อย่างของ One Bangkok ก็จะเป็นรถเข็นผลไม้ก็สามารถมาเช็คอินที่ช็อปเลโก้ได้ใช่ค่ะ
ในแต่ละสาขาสตรีทฟู้ดก็จะต่างออกไปเป็นแบบให้เราเช็คอินต่างกันไปเรื่อยๆในแต่ละสาขาก็เป็นอะไรที่แบบน่าเก็บสะสมมาเช็คอินอะไรอย่างงี้ได้ค่ะ
อยากพี่หนิงฝากไหมคะฝากพี่หนิงฝากพี่ขอร้องฝากให้พี่เถอะฝากให้พี่เถอะขอร้องค่ะ
ค่ะ
เราเล่นฝากฝากฝากหน่อยฝาก
ค่ะก็ค่ะก็ฝากฝากเลโก้ที่เอ่อที่ไทยด้วยนะคะมีหลายสาขาซึ่งวันนี้สาขาเปิดใหม่ล่าสุดอยู่ที่วันแบงคอกนะคะห้ามพลาดค่ะมามาเช็คอินมาเช็คอินกันเยอะๆแล้วก็มีของมาใหม่เยอะมากเช่นกันค่ะเชื่อว่าใครที่แบบว่าเป็นแฟนๆเลโก้น่าจะชอบ
อ่ะจบไปแล้วเนาะสำหรับแฟนคอนสุดยิ่งใหญ่ค่ะเป็นไงบ้างคะท่วมท้นมากเลยค่ะความสุข
ค่ะ เพิ่มทอนแปลว่าอะไร
ท่วมท้น
แปลว่า
มันล้นนะคะมันล้น
แปลว่าล้น
อ๋อลอนอ๋อ
ล้นในใจ ล้นในใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกโล่งอกไป โล่งอกโล่งใจเห็นแฟนๆเห็นแฟนๆแบบว่า happy ก็ดีใจ ใช่ค่ะส่วนตัวรู้สึกว่าเหมือนได้ทำอะไรที่ตัวเอง ไม่เขาเรียกว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ว่าปีนี้ก็คือหลิงออม Her and Her First Fan Meet ก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับออมก็ จริงๆอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น ความทรงจำที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นความประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับออมอะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาก็ไม่เคยขึ้น
อืม
Impact เหมือนกันครั้งแรกแล้วก็อยากให้มีครั้งต่อไป
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเราเราเชื่อว่าแบบเราตั้งใจเต็มที่แล้วอยากมอบความสุขให้คนไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไร
ถึงกับมีน้ำตาเลยนะใช่ไหมคะ
เอาอยู่แล้วทุกคอนเสิร์ตดิฉันร้องไห้ตลอดงงมาก
ใครร้องก่อนใครใครพูดก่อนใครใคร
เออ
แล้วแต่แล้วแต่ครั้ง
จังหวะนั้นมันยังไงคะจังหวะนั้นมัน
บางครั้งเจเจก็ร้องไห้ก่อนบางครั้งฉันก็ร้องตามเขาแบบ
เออ มาฟ้องเราร้องก่อนหลิงเป็นไง
เออ
เราลองอ๋อคือคือแฟนคอนครั้งนี้เอ่อเหมือนเพื่อนเพื่อนมัธยมเพื่อนเพื่อนมหาลัยก็มา support ซึ่งคือปกติเป็นเป็น เหมือนเป็นเพื่อนที่รวมตัวกันยากอ่ะไม่ได้เจอกันนานไม่คิดว่าเขาจะมา ก็เลยแบบเหมือนคิดถึงแล้วก็รู้สึกรู้สึกมีความสุขที่เขามาดูก็เลยร้องไห้ไปแล้วรอบหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ได้แบบคิดไม่ถึงเหมือนกัน
คือไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลยใช่ไหม
ใช่คือดีใจดีใจมากๆมัธยมตั้งแต่นู่นหลิงย้ายมาใหม่ๆที่ยังพูดไทยไม่ได้เลยเขาแบบคอยเหมือนช่วยเหลือคอย support หลิงตลอดเลย
น้องก็เลยร้องตามพี่เลย
เป็นการร้องไห้ตอน
เอาอยู่แล้วเราไม่เป็นคน
ร้องไห้ตาม
sensitive ไง
เห็นพี่ร้องไห้ก็แบบว่าเออน้องก็จะร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่หนักไม่ได้ร้องแค่แบบจะร้องเฉยๆซึม
ก็เลยแบบเบรกกัน ซึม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 ก็เลยเบรกกันเบรกกันใช่ค่ะแต่ก็คือตื้นตันพอพอขึ้นไปจริงๆระหว่างที่กล่าวขอบคุณเหมือนตอนท้ายๆเนาะขอบคุณก็คือแบบว่าโอ้ มันแบบมันมีเหมือนทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นโปรเจกต์ทุกครั้งที่ก้าวเข้าไปเห็นทั้งหอรู้สึกว่าความรู้สึกมันมันตื้นตันมันมันมีค่าคือภาพนั้นพลังนั้นมีค่ากับหลิงออมมากๆก็เลยรู้สึกว่าแต่หลิงก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากชอบให้คนอื่นเห็นว่าหลิงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเนาะมันตื้นตันเพราะว่าเราต้องร้องไห้ต่อหน้าคนนับหมื่นนับแสนเลยนะคะ
มันตื้นตัน <laughs> จริงนะใน
เป็นไงบ้างคะ
ในละครเหรอคะเออก็แบบเออแต่ว่า นั่นแหละมันเป็นน้ำน้ำตาลแห่งความสุขใช่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นน้ำตาลแห่งความสุขละกันค่ะ
Impact Arena ที่เราอยู่ข้างล่างกับ Impact Arena ที่เรามองจากข้างบนลงมามันต่างกันเยอะไหมอะความรู้สึกทันใจ
มันออกมาต่างกันยังไงหรอมันต่างกันนะคือคือจริงๆหลิงก็เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งจะ มามาแบบว่ามาดูอะไรอย่างเงี้ย ครั้งครั้งแรกน่าจะเป็นของซีโนนิวใช่
ซีนูนิว
Second Fan ใช่ก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าไปเหมือนส่งพลังให้เขาอ่ะ ใช่แต่แต่ภาพที่ยืนอยู่บนเวทีอะมันมันยิ่งใหญ่มากๆก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันมันต่างกันเยอะอยู่นะแต่แต่เราเองอ่ะเราก็ดีใจที่เราได้ส่งส่งพลังต่อคนที่แบบเหมือน perform อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ดูเป็นตัวของตัวเองกันมากโดยเฉพาะการเลือกเพลงที่กลายเป็น signature และคนพูดถึงกันทั้งสาวอีสานรอรักกับอ่าสตรอเบอรี่มรกตอยากให้บอกนิดนึงว่าเอ่อมันมันสื่อถึงการเป็นตัวตนเรายังไงในการเราเลือกเลือกเพลงที่มันเป็นไวรัล
ใช่ใช่ ค่ะ อ๋อ ก็จริงนะจริง
คือ
อ่า
คือคือจริงๆสตรอเบอรี่มรกตอ่ะมันมาโดยบังเอิญเพราะว่าหนูอะ save มันไว้ใน
อืม
playlist ในโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็เหมือนวันนั้นอะกำลังขับรถไปทำงานอยู่แล้วก็หุยเพลงนี้ขึ้นมาเรา
อืม
confirm เพลงไปแล้วด้วยนะบอกว่าพี่ดิว
อืม
ยกหูเลยพี่ดิวคะหนูขอเพลงสตรอเบอรี่มรกตคำแรกที่ได้มาคือมันแปลว่าอะไรออมออมบอกออมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ออมอยากได้เพราะมันแบบเป็นเพลงที่สนุกแล้วออมก็หวังว่าแบบแฟนๆจะได้สนุกไปกับเราบางครั้งแบบร้องไม่ได้แต่มันร้องง่ายอะนึกออกว่าสตรอเบอรี่มรกตอย่างนั้นอะมันก็
ไม่ไม่รู้ เออ เออ เออเป็นเป็นเพลงที่ติดหู
ใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นจริตน้องออมเลยหลิงว่าเหมาะเหมาะกับน้องออมมากๆใช่ส่วนส่วน
ที่ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ ที่ประกาศบนเวทีว่ามีสิทธิ์แล้วนะ
ก็ก็
ขอ
นะคะ
ขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึง ขอห้านาทีได้ไหม ไม่ถึงห้านาทีไม่ถึง
ได้แค่คำถามเดียว
ที่ ที่ประกาศบนเวทีอะค่ะ
เอาคำถามเดียวอ่ะ
อ่ะน้องหลิงกับน้องออมที่ประกาศบนเวทีมันหมายความว่าอะไร
เออ
ประกาศอะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วนะคะ มีสิทธิ์แล้วนะคะ คืออะไรคะ
มีสิทธิ์แล้วก็คือ ก็ปกติ
ก็ปกติ
มีสิทธิ์แล้วนะหรือว่าอะไร
ปกติคือไม่มีสิทธิ์
ก็ตอนแรกก็ไม่มีสิทธิ์คือเวลาทำอะไรก็ไม่มีสิทธิ์แกคุณไม่มีสิทธิ์
อ๋อ หรือว่าจะมีสิทธิ์
อ่า ก็มีสิทธิ์ก็ก็มีสิทธิ์
เอ่อที่จะครอบครอง
ใช่ เออ
เฮ้ยเป็นสาววายนะ
เออมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง
<laughs> หมาย
คุณเป็นสาววาย
หมายถึงว่ามีสิทธิ์ทำอะไรบางอย่าง
มีสิทธิ์ไปทะเลไหมคะสามวันสองคืน
อ๋อ
มีสิทธิ์ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
เออ
ก็คือครอบคลุมก่อนว่ามีสิทธิ์แล้ว
อ่า
มีสิทธิ์แล้วแหละ
แหละ
มีสิทธิ์แล้วอ่า
เอ
เออ
พอ
อทะเล
แต่เวลาเราจะพูดหรือทำอะไรหรือแบบเล่นแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดเทรนด์เอ็กอันดับหนึ่งด้วยสำหรับแฟนคอนที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ทุกอย่างมันขึ้นเทรนด์หมดเลยสำหรับคู่เราหลิงออม
รู้ไหมรู้ไหมว่าติดเทรนด์เอ็ก
หุยต้อง รู้ก็คือแฟนคลับช่วยกันค่ะก็คือถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะ
เออ
ก็คือคงไม่มีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะออมว่าแบบ หลายๆอย่างที่ได้มาจนถึงวันนี้ก็คือถ้าก็คือพวกพวกเขาอ่ะมันคือความรักที่พวกเขาให้มีแรง support
อืม ใช่จริงๆไม่ว่า
ที่เราได้รับจากพวกเขามันเยอะมากจริง
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็แบบคอย support แฟนๆก็คอย support ตลอดใช่ก็รู้สึกขอบคุณ
เนอะเห็นออมบอกว่าอยากมีครั้งที่สองโอกาสจะเป็นไปได้ไหมคะเพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้องนะบางคนก็อาจจะพลาดไป
ถามหลิงด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอลองไม่ปรึกษาหลิงก่อน
ปีหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอร้อง ขอร้องปรึกษาหลิงก่อน
เจไม่เป็นไร
เจไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจไม่ไหวแล้ว เจสาวอีสานรอรักเจก็หมดแรงไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะ
ครับผม
โอ้ยหล่นหล่นหล่น
ครับผม
ถอยหลังนิดนึงไหม
เขาถามเรื่อง
จากด้านซ้ายไปด้านขวา
ไม่ขามันไม่ตั้งแล้ว
พี่
ขามัน
ขามันไม่กั้งอ่ะ
ไม่เป็นไรหนูหนูถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน
หนึ่งสอง
กล้องเอากล้องพี่นะสองคนนั้นหนึ่งสองเอาทีนะหนึ่งสองเลิศเลิศ
สองสามไป
ต้องพี่ด้วยจ้า หลิงเอาก็พี่ด้วยเลยสอง
อ่ะหนูหันซ้าย ออมหลิงออมหลิงหลิงออมหนูดัดหนูดันหนูดันจากซ้ายแล้วบิดไปเลยลูกอ่ะหนูเออโอเคอ่ะนั่นแหละโอเคอ่ะทางนี้ลูกไปไป
อ่ะแล้วพี่ขออีกรอบนึงนะ
ไปไปไป ไป เสร็จแล้วจะได้ให้ลูกหลิงกลับมาด้วยลูกแชะไม่ทัน
หลิงออมหลิงออมตรงกลางหน่อยลูก อ่ะหนูดูตรงนี้หน่อยลูก
ได้ไหมคะ